มาจอดบ่ทอเท่าใดพี่น้อง ลุยงานสอง งานสอง งานสาม
โศกสองสามเด้งเลย
โศกสองสามเด้ง
แล่นถึง
เออ ไป
เขาเฒ่านี่แล่น
เออ แห่เขยพู้นแล้ว มีแต่เอื้อยน้องพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง รอลุ้น
มาเป็นปลาดำ
เบิ่งเงินซะก่อนพี่น้อง มีเงินจ่ายอยู่บ่ จ่ายค่าดอง มีแต่กินกับกิน กินน้อยเดียวหนึ่งได้พี่น้อง บ่ได้กินหลายได้ กินแบบกินซี้นเนาะ กินซี้นมันกินได้บ่หลายหั้นนะ
กินปูกินปลา
บ่
ปลาไคกว่าซี้น
มันบ่ค่อยย่อย
มันย่อยไวปลา
ว่าอันซี้นน่ะบ่ค่อยย่อย
มันตัวลอย
ไปพี่น้อง
ปลาเค็ม
เติมมื้อนี้นะ เติมน้ำมันเสียทั้งเต้ยทั้งหล่องได้มื้อนี้นะ เติมน้ำมัน อันเพื่อไปอันพา <laughs> กันไปเสียเงินกินดองพี่น้อง สิเมืออะไรอันนี้ก็ดี ไป ไปอันนี้ก็ดี
ไปก่อน ไปก่อน ถามแต้ว
เออ
ไป เข้าไปรถเอ้ย
มึงจะได้หากันมาเฮือน
หากันมาอันก็ดี
ยืนถาม
ไป แม่ตา แม่ตามาตั้งแต่เช้า
ๆ สบายดีพี่น้อง งานที่สาม
งานที่สาม
บ้านขาด
ขาดกะหยิบเอ้า
ตูดกินกินแล้วขาด
งานที่สาม ไป งานที่สอง งานที่สามให้ยายไป เอาแม่ตาลงมือ
คืองามแท้เนาะเอื้อยข่อยนะ
แบบเรียบง่ายเนาะ แบบสบายสบาย
เอามาบ่ทันได้ เขาเจ้าผูกแขนแล้ว
บ่
แม่ เขาเจ้าผูกแขนแล้ว ผูกแขนแล้ว บอกเจ้าจัดแต่เช้า
เออ เอามาบ่ทัน ເພິ່ນເຂົາເຈົ້າເປີດເພງພີ່ນ້ອງ. ໄປ ເມືອເຮົາກໍດີ. ປຸ້ຍ ລົດຫັ້ນນະເຮີ້ຍ ລຽງລະສະຢູ່. ລົດລຽງລະສະຢູ່. ເຈົ້າຊິອອກທາງໃດ? ອອກທາງນີ້ບໍ່? ເຈົ້າຄືບໍ່ຫຍັບລົດໂຕນີ້ມາ? ຢ້ານລົດເຂົາເຈົ້າລົ້ມ. ຈົນມັນລົດຫຼາຍອີ່ຫຼີໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ເຫັນເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວເລີຍ.
ເຫັນເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວຢູ່ຂ້າງໃນ.
ຂຶ້ນໄປເລີຍ.
ເຂົາເຈົ້າ ໂອ້ຍ ງານ. ໄປພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິໄດ້ເມືອເລີຍ. ເຂົາເຈົ້າເປີດເພງຕິດລິຂະສິດແດ່. ລົດເຂົາເຈົ້າ ລົດ ມີແຕ່ອັນນັ້ນ ວີໂກ້ ວີໄປ ວີຢັນ.
ນີ້ບໍ່ໄດ້ໂກ້ຄືເຂົາເລີຍ.
ຂອງເຮົາວີຢັນ ວີເອົາຂີ້ຝຸ່ນທັງນັ້ນ.
ກະ
ແລັມທາງຫຼັງ ລົດກະແລັມ ລົດກະແລັມພີ່ນ້ອງ. ລາວກໍຂາຍດີແລ້ວ ລາວກໍແລ່ນຫັ້ນແລ່ນນີ້ເດ້ ຂາຍທາງນັ້ນຂາຍທາງນີ້ແຫຼະ. ເອົ້າ ເຮົາມາບໍ່ທັນ ນັ້ນເຂົາເຈົ້າຜູກແຂນເນາະ ມັນຫຼາຍງານເຮີ້ຍ ໄປງານນັ້ນໄປງານນີ້.
ຈູດຄວັນຢູ່.
ຫຶ?
ຈູດພວກຄວັນຢູ່.
ບໍ່ ເຂົາເຈົ້າແລ້ວແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າມີແຕ່ອັນນັ້ນ ກົ້ມອັນຫຍັງ ປູ່ຍ່າ. ພໍ່ກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ເນາະ ພໍ່ທັງເຈົ້າບ່າວກໍເສຍປີນີ້ ພໍ່ທັງເຈົ້າສາວກໍເສຍປີນີ້.
มันสิแล้ว
แม่นปีนี้บ่ ปีแล้วบ่ อ๋อ ปีเดียวกันกับเนาะ กับอันพ่อ
ปีเดียวกัน แต่ว่าของเจ้าเหิงเติบ
รถแกดิน
ไป
ไป ไป ไป มันสิมาเอาขี้ฝุ่นใส่หัวนี่ บอกพ่อเจ้ยเร่ง
เร่งก็บ่ไป
ไป
มันก็เลย
มันสิลงมาเอาลูกชายนี่ มันหนัก มันหนักคนแล้วมันเร่งสิบ่ไป รถเพิ่นก็ดี รถกะเนาะ หาเขาเจ้าแล้วมีรถอันนั้น เขาเจ้าสิมานี้ มาจกน้อง ทางหมุนนะ ไผจกเนาะ บ่ฟังบ่ ลูกยายอินผู้จะมาแต่ไส แม่ตาผู้ตู้นั่น เฮามาปาเพิ่นน่ะ
เขาคั่ว เขาไปเอาคั่ว
ดาดผัดมานำหลัง ดาดบ่ทัน อยู่พุ้นพามีตอนมันใหญ่ใหญ่ โอ้ คักอยู่ดอก กินกับพ่อปานนั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันกินซี้นเนาะ มันกินบ่ได้หลาย เขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดข้าวปุ้นเนาะ มันยากคือว่าแหละ ข้าวปุ้นก็ ยากเฮ็ดข้าวปุ้น โอเคพี่น้องคะ ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง ช่องน้องพายุ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง มาทางหลัง มื้อนี้นั้น ไผก็สิเบิดหลายลิตรเติบอยู่ดอก <laughs> เอ๊ะ เอาคือว่าบ่หามาก่อนเฮา
ซอยบ้าน
ไป